ตำรวจฝากอะไรสักนิดหนึ่งในกระบวนการต่างๆ
ครับ
ตรงนี้ ถ้าเหตุมันเกิดขึ้นแล้ว เราสามารถติดตามหรือติดต่อได้ที่ไหน หรือว่ามีข้อควรระวังอะไรยังไงบ้างคะ
ครับ ก็อย่างแรกผมอยากฝากเรื่องการป้องกันของร้านค้า
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ
อือฮึ
การที่เราสร้าง QR code รับเงินเนี่ยอย่างน้อยมันก็จะ
อืม
อืม
ช่วยได้ระดับหนึ่ง
ค่ะ
ถ้าสมมติเราอยากบริการจริงๆเราสร้าง QR code ที่เราเจนขึ้นมาเองนะครับ
อืม
แล้วเรารับเงินว่ายอดเท่าไหร่เราก็พิมพ์ตามนั้นนะครับมันก็ทำให้เราปลอดภัยเพราะเงินมันต้องตรงกับยอดเขา
ค่ะ
อืม
ไม่สามารถที่จะไปแบบไปแก้ไขได้เลยทันทีแต่ถ้าเขาแก้ไขได้อย่างที่สองคือการตั้งค่า SMS
อืมอือฮึ
ตั้งการแจ้งเตือนแม้เราจะมีแอดมินหรือเราเป็นเจ้าของที่โอนไปก็จริงหรือเขาบอกว่าโอนมาให้เราแล้วเนี่ยให้มันแจ้งเตือนทันทีณตอนนั้น
ค่ะ อืมอัน
อื
นะครับ
นี้ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่สำคัญสำหรับผู้ประกอบการด้วย
ม
ใช่ครับต้องแจ้งแล้วก็ต้องอย่างที่3ซักซ้อมแอดมินเยอะๆหมายความว่า
นะคะ
อืม
กระบวนการของเราเป็นอย่างไรถ้ามันแจ้งเตือนแอดมินก็ต้องรู้ด้วยว่าเงินเข้าแล้วอย่างเงี้ยครับจะทำให้ปลอดภัย
ค่ะ อืม
สุดท้ายเดี๋ยวนี้เรามีแอปพลิเคชันอย่างเช่น Who Call
ค่ะ ค่ะ
อย่างที่บอกว่าเป็นเบอร์ขนส่งโทรมาเนี่ย
อืม
อืม
เราสามารถดูในระบบได้เลยว่าใช่ขนส่งจริงไหม
อื
ก็อาจจะต้องใช้
ทูคอ
ม
Who Call ครับใครโทรมา
อืม
ค่ะ
อ๋อฮูคอ
อันเนี้ยฮะ อันเนี้ยโหลดไว้ถ้าเราค้าขายอย่างนี้เราจะรู้เลยครับว่าขนส่งเจ้าไหนรายไหนอันเนี้ย
แล้วมันจะมีแอปปลอมไหมคะ
อืม
แอปปลอมไม่มีครับก็เอามันอาจจะมีแต่เราโหลดจาก App Store หรือ
ชอบ
Play Store
ชอบคำถามนี้มากเพราะขนาดตำรวจเองยังมี
นะครับ
AI เลย
เออ
อันเนี้ยถือว่ามีภูมิคุ้มกันครับมี
นะ ค่ะ
เนี่ยไม่ความ
ความเอ๊ะ มีความเอ๊ะ
โดนบ่อยแล้ว
เคสก่อนหน้าเนี้ยที่อี7,000 หนูอ่ะหนูก็พยายามหาในเฟซแม่งโกหกปะเนี่ยอันเนี้ยจะตัวปลอมไหมเพราะว่า
มีความเอ๊ะ ครับ ครับ
หลอนไปหมดใช่ไหมคะ
คุณพี่จะเป็นปรากฏทุกอันเลยในเรียวอ่ะคุณ
อ
ใช่ใช่
ตัวจริงไหมเนี่ย
า
ครับตัวจริงครับตัวจริงอันนี้นั่งอยู่นี่ตัวจริง
แล้วเรา <laughs> เราทัก
ก็
หลอนไปหมดแล้ว
ไปแล้วแบบ
ครับ
เราทักไปแล้วเอ๊ะมันไม่มีการตอบรับไงมันก็
ใช่ไห
ใช่ใช่
เลยแบบเออ
มอะไรอย่างงี้
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือเราป้องกันเสร็จแล้วคราวนี้การที่เราเอ๊ะเนี่ยแหละดีมากนะครับ
มัน
อืม
ก็เคสนี้สรุปได้ง่ายๆคนร้ายใช้ความรีบร้อน
อืม
อืมค่ะ
ใช้อารมณ์นะครับ
อืม
ค่ะ
ทำให้เรา ไม่ได้ทำตามกระบวนการปกติเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคือ
อืม
อะไรที่มันทำให้เราเอ๊ะอะไรที่ทำให้เราไม่ทำตามกระบวนการปกติเนี่ยให้คิดไว้เลยว่าอาจจะเจอมิจฉาชีพแล้วเพราะ
ค่ะ อา
อืม
ตอนนี้เยอะมากนะครับถ้าเกิดเรื่องนะครับก็เรามีเบอร์1441
อือฮึ
อืม
ค่ะ
เอาไว้แจ้งความนะครับแล้วก็อายัดเงินเคสนี้ถ้าเราอายัดเงินได้ไวโอกาสที่เราจะได้เงินคืนก็มีมากขึ้นแต่หลังจากที่แจ้ง1441แล้วเราต้องรีบไปที่สถานีตำรวจภายใน
1441
ค่ะ
อืม
72 ชั่วโมง
อือฮึ
นะครับเพื่อให้เงินเนี่ยถูกอายัดไว้เป็นของกลางในคดีนะครับ
ค่ะ
เสร็จแล้วก็ต้องให้ตำรวจทำคดีจนถึงที่สุดนะครับส่งฟ้องไปที่ศาล
อือฮึ ค่ะ
ศาลจะมีคำสั่งตัดสินว่าให้คืนเงินกับผู้เสียหาย
อืม
แล้วเรื่องเงินทั้งหมดเนี่ยก็จะถูกรวบรวมไว้ที่ปปงนะครับทำการเฉลี่ย
ค่ะ
อืม
คืนทรัพย์ก็กระบวนการนี้อาจจะใช้เวลานานครับถ้ามีตำรวจทนายปลอมตามที่เห็นใน
อือฮึ
อ่า
เพจอะไรต่างๆบอกว่า
โอ้
ปลอมอีก
ทักมาเลยทักคุยกับทนายทัก
ค่ะ
อ่า
คุยกับตำรวจเดี๋ยว
อืม
ปลอมไหมคะ
เอาเงินคืนให้ภายใน3 วัน7วันเนี่ยไม่มีจริงนะ
โอ้
เริ่ม
ครับ
มันจะปลอมทุก
ระแวง
อันเนี้
กระบวนการทุกขั้นตอน
ยการันตีเลยว่าถ้าบอกว่าเดี๋ยวจะเอาเงินคืนให้รวดเร็วเนี่ยไม่มีทาง
ขนาดนั้น
นะครับ
อืม
ทำใจรอไว้ส่วนหนึ่งว่า
ค่ะ
เราต้องแข็งแรงกับกว่ามิจฉาชีพครับเราต้องอายุยืน
เหมือนแบบว่า เดี๋ยว shortcut ใช้เวลาไ
เริ่ม
ไม่มี
ด้เลยอย่างเงี้ยติดต่อเนี่ย
อย่าให้อย่างนั้นมิจฉาชีพนะครับให้
อา
อืม
เอ๊ะไว้เลยว่าเป็นมิจฉาชีพเมื่อไหร่ที่ก็ตามที่ให้เราโอนเงินออกจากบัญชีเพิ่มเนี่ย
อืมค่ะ อืม
อืม
ให้คิดไว้เลยว่ามิจฉาชีพแน่
ไม่ใช่แล้ว
อืม
นะครับก็ทำตามกระบวนการที่บอกไว้เบื้องต้นแจ้ง1441ไปพบตำรวจ
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
รอให้เรื่องถึงศาลติดตามคดีอยู่เรื่อยๆนะครับพอถึงแล้วเราก็ปรึกษาไปที่ปปง1710นะ
ค่ะ อือฮึ
อันนี้
ครับมี
ค่ะ
เคสนี้อยู่
สายด่วน
อืม
ในระหว่างคดีค่ะกำลัง
กำลังดำเนินคดีอยู่ใช่ไหมคะ
ดำเนินคดีอยู่ค่ะก็กำลังน่าจะสืบสาวเรื่องราวว่าปลายทางไปไหนแต่ว่าเดี๋ยวพอได้ข้อมูลเพิ่มเติมขึ้นมาแล้วเนี่ยก็เหมือนเป็นประตูอีกบานหนึ่งเหมือนกันนะคะที่แบบโอเคเราจะมีเส้นชัยตรงนั้นแล้วอะต้อง
อือฮึ ค่ะ
ใช่
ขอบคุณมากๆเลยค่ะที่แบบ
โอ้ยินดีครับ
นะ
ให้
ยินดี
เป็นคำ
ข้อมูลหนู
ครับ
แนะนำ
ใช่หนูจะได้ไปบอกเพื่อนที่เสียหายอะค่ะ
ด้วยแล้วก็ข้อมูลเพิ่มเติม ค่ะ
ครับ
เขาจะได้บอกโอเค เงิน200,000 อะของบางคนมันอาจจะดูน้อยแต่บางคนมันก็กว่าจะหาได้มันก็ยากนะ
อือฮึ ค่ะ นะกว่าจะได้กว่าจะลงทุนทำผลิตภัณฑ์ทำแบรนด์มาได้นะ
ใช่ แล้วผลิตภัณฑ์เขาค่อนข้างที่แบบมันดีมากๆแล้วเขาก็ภูมิใจในการทำขึ้นมาแต่แบบคุณมาทำร้ายแบบเนี้ย
ค่ะ อือฮึ ใส่ความรู้สึกเนาะ
ไม่ดีนะบาปนะ
อ๋อไม่น่ารัก <chuckles>
ที่คุณหมวยพูดอะครับอันนี้ผมอยากให้ประชาชนที่ดูรายการนี้
ค่ะ
ค่ะ
อยู่อะฟังไว้เลยนะครับคือ
ค่ะ
เรายอมรับครับว่าก่อนหน้านี้กระบวนการติดตามเอาเงินคืนติดตาม
ค่ะ
อืม
คดีเนี่ยมันยาก
อือ
ค่ะ
แต่ตอนนี้เราต้องยกเครดิตให้หลายหน่วยงานที่มาร่วมกันไม่ว่าจะเป็นตำรวจธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับกสทช.แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ
ฮึ ค่ะ
อืม
ทำให้กระบวนการเนี่ยตอนนี้มันอายัดเงินได้
อืม
อืม
อันนี้เพิ่งแจ้งเคสไปเนี่ยตอนนี้เส้นเงินของธนาคารเราได้กลับมาแล้ว
อืมค่ะ
อันนี้ทำให้เราสามารถที่จะตามไปได้ว่าเงินไปถึงไหนคนร้ายรายไหนบ้าง
ค่ะ ก็รวดเร็วยิ่ง
อืม
นะครับก็อยากให้ประชาชนอย่าเพิ่งท้อครับ
ขึ้นค่ะ
อืม
ดูรายการนี้นะครับเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ก็
ค่ะ อา
ค่ะ
บอกคนอื่นด้วยนะครับสามารถ
แสงสว่าง
ค่ะ
สุดท้ายมันผมว่ามันตามได้
อา
อย่างน้อยต้องได้กลับมาครับในเคสนี้ครับ
ค่ะ
แต่จริงๆหนูอะชื่นชมกับคุณพี่ที่เขาอยากจะ
อานะ
เอาเคสเนี้ยมาให้ผู้ประกอบการระวังเพราะว่าเขาโดนมาจริงๆเขาไม่จำเป็นต้องมาบอกพวกพี่ก็ได้เพราะว่า
ค่ะ
มันถ้าพูดภาษาชาวบ้านคือแสดงความโง่อะก็มึงโง่เอาเงินให้เขาเองถูกไหมแต่ว่าใช่ไม่รอบคอบแต่ทีเนี้ยอันเนี้ยที่มาบอกเพื่อให้ทุกคนระวังเพราะอันเนี้ยเคสเนี้ยมันเพิ่งเกิดขึ้นแล้วมันยังไม่ได้
อืม ดูเหมือนไม่รอบคอบอะไรใดๆก็แล้วแต่เนาะอือฮึ ค่ะ อือฮึ
เจริญเติบโตมากพอเหมือนไอ้แอปพลิเคชันเงินโอน
ใดๆค่ะ
ใช่ครับ
ใช่เพราะฉะนั้นแล้วอันเนี้ยถ้ารู้ในรายการนี้แล้วน่าจะหยุดยั้งหรือว่ามีการแบบเตือนสติตัวเองในการที่ลูกค้าอยากได้เงินเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังเองอะค่ะ
อือฮึ ค่ะ อือฮึ
ช่วยคนได้เยอะอีกแน่นอนครับรายการ
อืม
ค่ะแล้วก็ดีมากๆด้วยนะคะแต่
วันนี้ครับ